เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ ผมขออวยพรให้ชาวรามาธิบดีทุกคน มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขกับงานที่ทำ และมีค่านิยมขององค์กรร่วมกัน คือมุ่งเรียนรู้คู่คุณธรรมใฝ่คุณภาพ ร่วมสานภารกิจ คิดนอกกรอบ รับผิดชอบสังคม ขอบคุณครับ
พวกเราเหล่ามาชุมนุม ต่างกลุ่มใจรัก สมัครสมานล้วนมิตร จิตชื่นบาน สุรานร่างอยู่ ทุกหมู่ทุกนาม อันความกลมเกลียว กลั่นเป็นใจเดียว ประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ก้าวเดินเพื่อวันที่ดี รามาธิบดี จะอยู่เคียงคุณ สร้างสรรค์เพื่อสุขยั่งยืน ชาวไทยพลิกฟื้น สดชื่นแข็งแรง อันความกลมเกลียว กลั่นเป็นใจเดียว ประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี พวกเรารามาธิบดี รวมทำหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ให้ไทยรุ่งเรืองนิรันดร์ห่างทุกข์หายพลัน สดใสแข็งแรง อันความกลมเกลียว กลั่นเป็นใจเดียว ประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี เขียวงามนี่แลล้ำเลิศจากบูชาเชิดองค์จอมราชา รามา จากวัฒนา ปรากฏเกียรติฟุ้งเฟือง กระเดื่องแดนดิน อันความกลมเกลียว กลั่นเป็นใจเดียว ประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
ต้องขอขอบคุณชาวรามาธิบดีทุกคนที่ร่วมกันเป็นฟันเฟืองผลักดันให้รามาธิบดีของเราก้าวไปสู่สถาบันการแพทย์ชั้นนำในระดับสากล
ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี